สำหรับต่อไปนี้ ขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งใจสดับเรื่องราวของพระวินัย สำหรับพระวินัยบัญญัตินี้ก่อนที่ท่านจะฟัง โปรดอย่าลืมคิดไว้เสมอว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังคเหตวา เพียงแปลเป็นใจความว่าเรารับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน เป็นอันว่าเราบวชรับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อหวังพระนิพพาน นี่การจะเข้าถึงพระนิพพานอันดับแรกจะต้องมีจริยาอะไรบ้าง หนึ่งจรณะ15พยายามปฏิบัติให้ครบถ้วน สองบารมี10ประการมีกำลังใจให้เต็ม สามพรหมวิหาร4ทรงอารมณ์ให้เต็ม สี่อคติ4ละให้เด็ดขาด ห้าอิทธิบาท4ทรงให้ครบถ้วน ทีนี้ในจริยะ15ข้อที่1ท่านกล่าวว่าศีลสัมปทา จงเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล ก็หมายความว่าสิกขาบททุกสิกขาบทที่มาในพระปาติโมกข์ก็ดี มานอกพระปาติโมกข์ก็ดีพวกเราจะต้องปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัด จะไม่ยอมให้สิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่ง มีเราจะไม่ยอมละเมิดสิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่ง ในการแสดงอาบัติจงอย่ามีสำหรับท่าน เพราะว่าไอ้การแสดงอาบัติแสดงถึงความผิด ในการแสดงอาบัติเวลานี้ก็ทำกันเป็นประเพณี ที่กล่าวว่านะปุเนวังกริสามิข้าพเจ้าอย่าไม่ทำอย่างนี้อีก นะปุเนวังพาดิสามิข้าพเจ้าจะไม่พูดอย่างนี้อีก นะปุเนวังจินตยิสามิข้าพเจ้าจะไม่คิดอย่างนี้อีก ไอ้ที่ทำไปแล้วพูดไปแล้วคิดไปแล้วมันก็ลงอเวจีไปแล้ว ที่แสดงไม่ใช่หักล้างเป็นการยับยั้งว่าจะไม่ทำใหม่ แต่แล้วท่านก็แสดงกันทุกวันทุกวันแสดงว่าท่านหลายเลวทุกวัน ถ้ามีอาการเลวอย่างนี้ทุกวันเราจะเอาดีอะไรกัน แต่ว่าที่วัดของเราก็รู้สึกว่าดีอยู่มาก มีสภาพการเรียบร้อยดีแต่ความดีอันนี้อย่าทะนงตัวนะครับ ถ้าเผลอเมื่อไรแล้วก็เมื่อนั้นอย่าประพฤติปฏิบัติแต่วินัยอย่างเดียว ธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนต้องปฏิบัติให้ครบ ในจรณะ15มีอะไรบ้างให้มันครบบารมี10มีอะไรบ้างให้ครบ แล้วก็พรหมวิหาร4และการละนิวรณ์5นิวรณ์5มีอะไรบ้าง ตัดให้ครบ ถ้าท่านตัดไม่ได้ก็ไม่ถือว่าเป็นการบวชการละนิวรณ์5ระงับนิวรณ์5ก็ถือว่าเป็นเนกขมะบารมีขั้นต้นเท่านั้น เนกขัมมะบารมีจริงๆก็ต้องตัดทำจิตให้เป็นฌานได้ด้วยแล้วก็ตัดสังโยชน์ได้ด้วยจึงจัดว่าเป็นเนกขัมมะบารมีแท้ นี่การระงับนิวรณ์ไม่ให้กวนใจให้นิวรณ์ไม่เป็นเจ้าหัวใจเราก็เป็นแต่เพียงว่า เราเป็นคนเริ่มต้นเข้ามาในเขตของเนกขัมมะบารมีคือเริ่มต้นเข้ามาในเขตของพระยังไม่เข้าถึงความเป็นพระ ความเป็นพระที่จะเข้าถึงได้จริงๆต้องตัดสังโยชน์ตั้งแต่3ข้อขึ้นไปมันก็เป็นของไม่ยาก ตอนนี้ไปก็ มาฟังโกสิยวรรคที่ค้างอยู่ตั้งแต่วันก่อน วันก่อนว่ามาถึงสิกขาบทที่4วันนี้ถึงสิกขาบทที่5ภิกษุหล่อสันถัต พึงตัดเอาสันถัตเก่าคืบหนึ่งโดยรอบ เอามาปนลงในสันถัตที่หล่อใหม่ เพื่อทำลายเสียสีถ้าไม่ทำดังนี้ต้องนิสกีปาจิตตี อันนี้เพื่อเป็นการป้องกันความสวยงามแต่ก็เราไม่ได้ทำกันแล้วนี่ก็รับขอผ่านไป ข้อที่6เมื่อภิกษุเดินทางไกล ถ้ามีใครถวายขนเจียม ต้องการจะรับก็รับได้ถ้าไม่มีใครนำมาเองได้เพียง3 โยชน์ ถ้าให้เกิน3 โยชน์ไปต้องนิสกีปาจิตตี เวลานี้ขึ้นรถลงเรือนี่นะ คงไม่เป็นอะไรแล้วมั้งแต่ก็ไม่เป็นแล้วสิกขาบทข้อนี้เพราะเราไม่ได้ทำกัน7ภิกษุใช้นางภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติ ให้ซักก็ดีให้ย้อมก็ดี ให้สานก็ดีซึ่งขนเจียมต้องนิสกีปาจิตตี นี่นางภิกษุณีก็ไม่มีทำก็ไม่ได้ทำสิกขาบทนี้ผ่านไป8ภิกษุรับเองก็ดีใช้ผู้อื่นรับก็ดีซึ่งเงินและทอง หรือยินดีซึ่งเงินและทอง ที่เขาเก็บไว้เพื่อตนต้องนิสกีปาจิตตีอีกสิกขาบทตัวนี้ต้องพูดกันหน่อยนะครับ คำว่านิสกีแปลว่าของเลวต้องทำลายเสียและโยนทิ้งไป เป็นของที่ผิดระเบียบผิดวินัย แต่ปาจิตตีแปลว่าจิตเป็นบาป สำหรับสิกขาบทนี้ก็ต้องขอพูดยาวนิดหนึ่งขออภัยนะครับ เพื่อความเข้าใจกัน ยังมีพระบางพวก ถือว่าตนเป็นผู้มีความประพฤติเคร่งครัดในเรื่องนี้ใครถวายเงินถวายทองถวายธนบัตรไม่รับ แต่ก็ให้ลูกศิษย์รับแทน นี่ขอท่านทั้งหลายช่วยกันพิจารณาดูผมถือว่าทุกท่านที่บวชเข้ามานี่จะเป็นพระก็ดีจะเป็นเณรก็ดี และบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็ดีที่เข้ามาอยู่ร่วมกันเป็นคนมีปัญญาทั้งนั้น ถ้าพวกท่านเป็นคนไร้ปัญญาแล้วก็พวกท่านนั้นหลายไม่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ผมไม่เคยดูถูกดูหมิ่นปัญญาของใครเลย สมัยผมเป็นพระบวชแล้วตั้ง10 พรรษา เพียงแค่เด็กอายุ12 ปีเตือนผมผมยังเชื่อ ว่าผมมีเด็กอยู่2 คนอายุ12 ปีทั้งคู่ เวลาทำงานการบางอย่าง แกก็นั่งนั่งดูแกเห็นว่ามันไม่ชอบมาพากล เป็นอันว่าเห็นว่าไม่ดีไม่ถูกนั่นแหละ แกก็เข้ามาเตือนเขายกให้เป็นลูก แกบอกว่าหลวงพ่อครับ ไอ้กิจการตรงนี้ที่หลวงพ่อกำลังทำผมคิดว่าทำอย่างนี้มันจะดีกระมัง นี่เป็นเด็กที่ฉลาดไม่ค้านโดยตรง แต่ค้านในทำนองภาษาหารือผมก็ต้องยั้งตัว ยั้งตัวแล้วก็มานั่งคิดนี่ไม่ใช่มายกย่องตัวเองนะครับ นั่งคิดว่าว่าไอ้หนูเองพูดถูกจริงๆของเองนะต้องทำตามนี้แล้วก็ทำไป ไอ้ทำงานทำการในท่านหลายเรายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใด ขึ้นชื่อว่าไม่พลาดไม่มี ท่านที่จะทำงานไม่พลาดจริงๆผมเห็นมีพระพุทธเจ้าองค์เดียว อย่างบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายเช่นท่านบินโดภารัตวาชะ ที่เหาะไปบาทของที่มหาเศรษฐีเขาท้าทาย ว่าถ้ามีพระอรหันต์จริงให้เหาะมาบาตร เขาประกาศ7 วันถ้า7 วันนี้ไม่มีใครมาเหาะเอาบาตรเขาก็จะถือว่าทุกสำนักไม่มีอรหันต์6 วันแรกคณะของอาจารย์ต่างๆจะปาบาตรเหาะไม่ได้เขาก็ไม่ให้ วันที่7เมื่อบรรดาชาวขี้เมาทั้งหลาย เกิดท้าทายบอกว่าเวลานี้อรหันต์ไม่มีระบุย ท่านเศรษฐีบาทแก่นจันทร์ปุ่มจันทร์ไปห้อยไว้ตั้ง7 วันวันนี้เป็นวันสุดท้าย ถ้าไม่มีใครไปเอาก็แสดงว่าคำว่าอรหันต์ไม่มี เมื่อท่านพระโมคคัลลาฟังอย่างนั้นจึงได้บอกให้ท่านบินโดภารัตวาชาเหาะไปเอา นี่ท่านบินโดภารัตวาชาเหาะไปก็ไม่ได้เอาไปยืนเฉยๆเขานำมาถวาย องค์สมเด็จพระจอมไตรถือว่าเป็นความผิด เป็นการแสดงพระปาฏิหาริย์เพื่อคนเพราะคนก็เห็นเหาะต่อมาก็ขอร้องให้ท่านเหาะอยู่เรื่อย จนกระทั่งไม่มีเวลาอยู่วันอยู่ด้วยความเป็นสุข นี่คนเราเป็นแบบนี้แหละชอบพระแสดงปาฏิหาริย์ เวลานี้ก็ยังมีการขอร้องกันอยู่ถ้าขืนแสดงปาฏิหาริย์ก็ไม่ต้องทำมาหากิน เลิกเราบวชกันมาเพื่อพระธรรมวินัย ถ้าใครสามารถจะมีปาฏิหาริย์ใดๆได้ก็จงทราบว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงห้าม ท่านบินโดภารัตวาชะแล้วก็ห้ามพระทุกองค์บาตรนั้นให้ทำลายเสีย นี่การทำอะไรไม่ผิดมันก็ต้องไม่มีเหมือนกันพระอรหันต์ท่านยังผิด ผมก็คงจะผิดเหมือนกัน ถ้าท่านทั้งหลายนี่ผมขอประวารณาตัว ทั้งภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา เห็นว่าถ้าอะไรผมทำไปมันจะพลาดไปบ้าง อย่าเพิ่งให้พลาดเลยนะครับ เห็นถ้าจะพลาดไปหรือว่าอะไรมาสมควรกว่าแนะนำได้ตักเตือนได้ผมขอประวารณาตัว อย่าถือว่าผมเป็นผู้วิเศษแค่แต่ผู้เดียวมันก็มีอาการผิดได้เหมือนกัน ถ้าอะไรเห็นว่าไม่สมควรแล้วก็ให้นายผมแนะนำหรือว่ามาเตือนผมก็ได้ นี่ประวารณากันไม่ใช่ว่าผมแหมมันมีเศษวิโสจริงๆ นี่ก็มาคุยกันที่สิกขาบทนี้ท่านบอกว่าภิกษุรับเองก็ดี ใช้ให้ผู้อื่นรับก็ดีซึ่งเงินและทอง หรือว่ายินดีซึ่งเงินและทองที่เขาเก็บไว้เพื่อตนต้องอาบัตินิสกีปาจิตตี ท่านดูสิกขาบทนี้ว่าอะไรตอนไหนที่เราพอจะเลี่ยงกันได้บ้าง รับเองก็ดีใช้ผู้อื่นรับก็ดี หรือว่ายินดี เงินและทองที่เก็บไว้เพื่อตน เป็นอาบัติเท่ากันไม่ได้ลดสิกขาบทนี้โทษนี้ไม่ได้ลด เวลานี้เราจะทำยังไงกัน น่ากลัวจะแย่ซะมั้ง ขึ้นรถยนต์รถไฟขึ้นเครื่องบินจะไปไหนขึ้นรถสามล้อเขาก็เก็บสตางค์ เดินไปตามทางหิวขึ้นมาจะกินอะไรเขาก็เก็บสตางค์ เขาไม่ได้มองเครื่องแบบว่าถ้าพระสงฆ์หัวโล้นห่มเหลืองเขาไม่เก็บสตางค์ ค่ากระแสไฟฟ้าที่เราจะใช้จ่ายอยู่ทุกวันนี้เราก็เสียสตางค์ น้ำจะกินเข้าไปทุกหยดมันก็เป็นเงินเป็นทองเราก็เสียสตางค์ เพราะว่าเราต้องใช้เครื่องกระแสไฟฟ้าปั่นอุปกรณ์ทั้งหลายต่างๆมันสึกหลอลงไปเราก็เสียสตางค์ เพราะว่าต้องซ่อมต้องแซม อาคารต่างๆที่เราจะสร้างขึ้นมามันก็เสียสตางค์เสียเงิน ถ้ามันบุบสลายทรุดโทรมลงไปเราก็เสียเงินอันนี้มันเสียทั้งหมด เป็นอันว่าเราป่วยไข้ไม่สบายถ้าไปโรงพยาบาลก่อนจะไปถึงค่ารถเขาก็เก็บสตางค์ อาหารการบริโภคไม่มีเราใช้จ่ายเราก็เสียสตางค์ บางทีเราป่วยไข้ไม่สบายไม่ได้ไปโรงพยาบาล ต้องซื้อยากินเองเราก็เสียสตางค์ มันหนาวจัด ผ้าห่มมันเล็กไปซื้อผ้าห่มใหม่มันก็เสียสตางค์ นี่มันก็ต้องจ่ายเงินกันเรื่อยนี่ไม่มีใครเขายกโทษให้กับพระเลย แล้วก็ไปนั่งนึกดูว่าแล้วถอยหลังไปคิดดูอีกที ว่าก่อนที่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจะปรินิพพาน ตอนนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมารได้ทรงตรัสกับพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เมื่อตถาคตนิพพานไปแล้วสิกขาบทในพระวินัย บางสิกขาบท ที่ไม่ถูกต้องไม่สมควรแก่กาลสมัย สิกขาบทนั้นให้บรรดาสงฆ์ทั้งหลายเพิกถอนได้ นี่ทั้งหมด227นี่ผมเห็นว่ามีสิกขาบทเดียวสิกขาบทนี้ เพราะว่าเวลานี้มีความจำเป็นพระพุทธเจ้าคงจะทราบดี พระองค์สมเด็จพระชินสีห์เป็นสัพพัญญูรู้อดีตอนาคตปัจจุบันทั้งหมด ถ้าไม่รู้อย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงไม่ทรงอนุญาตไว้ ฉะนั้นเวลานี้มีพระบางพวก เวลาคนก็เงินถวายไม่รับ แต่ก็ยินดีในเงินทองนั้น จดจำในการที่เขาเก็บเงินมีพระบางองค์พวกที่ไม่รับเงิน เวลามาทำงานร่วมกันแจ้งรายการยอดไว้เสมอว่าเวลานี้ลูกศิษย์นับไว้ได้เท่านั้นเท่านี้แล้ว เวลาเขาประเคนนั้นไม่รับ แต่ว่าตอนเย็น ลูกศิษย์ไปบอกว่าวันนี้ได้สตางค์เท่านั้น วันนั้นได้สตางค์เท่านั้นจำยอดเงินเข้าไว้ ไอ้จำยอดเงินนี่มันเป็นการยินดีหรือเปล่า ถ้าไม่ยินดีแล้วก็ควรจะบอกลูกศิษย์บอกคนนี้เอาไปถวายท่านเจ้าวัดเถอะ เพราะใครหรือว่าถวายเจ้าภาพเพราะเจ้าภาพทำงานฝังลูกนิมิตทำงานยกช่อฟ้าทำงานเททอง ท่านต้องใช้จ่ายเงินในงานนี้เป็นแสนแต่ส่วนเงินที่เขาถวายเรามานี่ก็ทำบุญกับวัดไปก็แล้วกัน แต่นี่ท่านไม่ได้เป็นอย่างนั้น ท่านจำยอดไว้เลยว่าได้เท่าไหร่แล้ว แล้วก็มีหลายองค์ท่านแสนดี พวกนี้มีปกติหยิบไม่อีกท่านหนึ่งไม่หยิบเงินไม่หยิบทองเหมือนกัน ได้มาเท่าไหร่ ตอนเย็นก็ประกาศรวมกำลังใจบรรดาท่านพุทธบริษัทถวายเป็นสังฆทานทุกวันอันนี้ถูกต้อง องค์นี้ทำถูกแต่องค์ที่พูดเมื่อกี้นี้ไม่ถูก นี่เป็นอันว่าเรื่องการรับเงินรับทองนี่เราจะทำกันยังไง เรารับเองก็เป็นอาบัตินิสกีปาจิตตี ให้เด็กรับผู้ใหญ่รับแทนก็เป็นอาบัตินิสกีปาจิตตี ถ้าเรายินดีรู้ว่านั่นทรัพย์สินของเรามีเท่านั้นเท่านี้เราก็เป็นอาบัตินิสกีปาจิตตี เป็นใจผมว่ารับเองดีกว่าเพราะมันหนีไม่รอด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่รับ ทำท่าเหมือนคนเคร่งครัดมัธยัสถ์ไม่ยินดีในเงินและทอง แต่เนื้อแท้จริงๆในดวงจิตเรายินดีในเงินและทอง นี่มันก็ไปต้องโทษในการหลอกลวงชาวบ้านอีกจุดหนึ่ง ใช่ไหมครับ เพราะเราพอใจถ้าไม่รับเราไม่พอใจก็อย่าไปสนใจมันเลย ก็บอกกับเจ้าภาพเขาได้บอกโยมอาตมานะไม่ใช้เงินไม่ใช้ทองนะ ญาติโยมไม่ต้องถวายหรอกเอาเงินทองไว้ใช้อย่างอื่นเอาถ้าหากว่าจะพึงสงเคราะห์ก็สงเคราะห์ในสิ่งที่จำเป็นอย่างอื่นก็แล้วกัน แต่นี่ไม่อย่างนั้นท่านชอบใจแต่ว่าต่อหน้าชาวบ้านท่านไม่รับ แต่ว่าท่านค่อยนับยอดเงินไว้เสมอว่ามีจำนวนเท่าไหร่ อย่างนี้เพราะว่าใจด้านเกินไป เป็นการหลอกลวงบรรดาประชาชนทั้งหลาย นี่ชาวบ้านที่ไม่รู้ความจริงนะมีอยู่มาก เห็นว่าพระไม่รับเงินไม่รับทองแบบนั้นบอกว่าโอ้โหท่านเคร่งครัดมัธยัสถ์จริงๆท่านดีจริงๆท่านวิเศษจริงๆนี่ไปโดนกันตอนนี้แล้วเราก็เมาความดี เมาความดีที่มันเป็นความเลวโทษที่จะพึงได้ก็คืออเวจีมหานรก เพราะว่าถ้ากำลังใจอย่างนี้เพราะว่าไม่ใช่นักบวชแล้ว ชาวบ้านถ้าเขาหลอกลวงกันชาวบ้านเขาเลว ถ้าพระหลอกลวงชาวพระจะเป็นพระดีได้ยังไง เป็นอันว่าสิกขาบทนี้สำหรับสำนักของเราผมอนุญาตเลย ว่าใครเขาถวายเงินถวายทองที่ไหนรับได้ที่นั่น เพราะว่ารับหรือไม่รับให้คนอื่นรับมันก็เป็นอาบัติ เขาเก็บไว้เรารู้จำนวนอยู่เราก็เป็นอาบัติ แล้วก็รับถ้าเขาถามว่าทำไมจึงรับก็บอกเขาเลยว่าสิกขาบทนี้มันเป็นอย่างนี้ และเงินทองนี่มันก็มีความจำเป็น นี่ถ้ารับเข้ามาแล้วมันก็มีอีกมุมหนึ่งว่าเราเป็นคนโลภในทรัพย์สินหรือเปล่า ตอนนี้ต้องทำใจให้ดีนะครับ อย่าลืมตัวนะว่าเขาถวายเราเข้ามาในฐานะที่เป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ถ้าเราเป็นลูกชาวบ้านธรรมดาไม่มีใครเขาให้ ก่อนที่เขาจะให้เขาก็ยกมือไหว้ก่อนด้วยการแสดงความเคารพ ผู้ให้ไหว้ผู้รับถ้าขอทานแล้วก็ผู้รับไหว้ผู้ให้ นี่เราผู้ให้ไหว้ผู้รับในฐานะที่เราเป็นปูชนียบุคคล จงนำเงินจำนวนนั้นมาใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ในสภาวะความเป็นพระเป็นเณรจริงๆคือหนึ่งถ้ามีความจำเป็นในสมณบริโภค จีวรขาดสบงขาดยารักษาโรคไม่มี และอาหารไม่มีใช้ได้กินได้ตามเขตนี้อย่าให้เขากู้ ก็ไม่ได้อย่าให้เขายืมก็ไม่ได้ จะไปซื้อไร่ซื้อนาค้าขายมันไม่ได้ทั้งหมดต้องใช้เฉพาะเรื่องของพระ นี่สมมติว่าถ้าเขาให้มากเกินไปล่ะทำยังไง ถ้าเขาให้มากเกินไปมันก็เป็นของไม่ยาก เราก็บำรุงพระสงฆ์ในขอบเขตของเรา เอาเข้าไปว่าเป็นส่วนกลางเห็นพระจะอดจะไม่มีข้าวจะกินไม่มียารักษาโรคไม่มีผ้าผ่อนทอดสบายเราก็ช่วยในระหว่างพวกเรา หรือไม่เช่นนั้นก็นำไปก่อสร้างเป็นถาวรวัตถุเอาไปช่วยในหมู่คณะจัดเป็นสังฆทาน ทำเงินของชาวบ้านให้มีอานิสงส์มากขึ้นเขาให้มาเป็นส่วนตัวเป็นปาฏิปุคลิสทาน ถ้าเราไปร่วมใช้จ่ายในส่วนรวมในสิ่งที่ไม่ขาดอยู่เป็นสังฆทาน ทำให้ชาวบ้านมีอานิสงส์ แต่วัดวารามมีการทรุดโทรมเอาเงินมาช่วยทนุบำรุงและก่อสร้างเป็นวิหารทาน แสดงว่าอานิสงส์ของชาวบ้านที่ถวายเงินมาก็ได้ขึ้นไปส่วนหนึ่งวิหารทานมันมีอานิสงส์สูงกว่าวิหารสังฆทานมาก หรือไม่เช่นนั้นแต่ บังเกิดเห็นมีใครเขาป่วยไข้ไม่สบายไม่มีที่พึ่ง ถ้าเราไม่ช่วยจะตายและทุกขเวทนาจะครอบงำเรานำไปใช้ในส่วนสาธารณประโยชน์เกื้อกูลประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และปวงชนชาวไทยช่วยกันทำนุบำรุงบุคคลในเขตประเทศไทยให้มีความสุข แต่ว่าไม่ใช่ให้เป็นส่วนบุคคลให้เป็นส่วนสาธารณะ สำหรับคนที่อดข้าวจะตายเราให้กินได้ คนที่ป่วยไข้ไม่สบายเราช่วยได้ นี่อย่างที่ผมนำไปแจกจ่าย เอาของไปให้เป็นสาธารณประโยชน์ไปขุดบ่อน้ำทำเหมืองฝาย นี่เราช่วยกันอย่างนี้เป็นส่วนสาธารณประโยชน์พระพุทธเจ้าไม่ห้าม แต่ว่าอย่ามากักเอาไว้ไหนๆท่านห้ามแล้วเราหลีกไม่ได้เราก็ไม่หลีก ถ้าหลีกแล้วมันหลอกลวงชาวบ้านพวกที่ไม่รับสตังค์เนี่ยไม่หยิบสตังค์เคยมาขอสตังค์ผมบ่อยๆ จะสร้างโน่นจะสร้างนี่ขอเป็นแสนขอเป็นล้าน บางท่านนะไม่ใช่ทุกท่าน ก็เลยทำให้เห็นกำลังใจว่าจริยาที่ท่านทำกันนะมันเป็นการหลอกลวงชาวบ้านมันไม่ใช่ของดี ฉะนั้นอาการอย่างนี้ของบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลายจงอย่าทำเขาให้รับ อย่าทำเป็นคนใจด้านเราหน้าด้านซะหน่อยดีกว่าให้ใจมันดี อย่าไปหลอกลวงเขาด้วยกำลังใจ สิกขาบทนี้ขอผ่านไปสำหรับสิกขาบทที่9ท่านบอกว่าภิกษุทำการซื้อด้วยรูปิยะซื้อขายด้วยรูปิยะ คือของที่เขา ใช้เป็นเงินและทองต้องนิสกีปายิตี อันนี้สำหรับอย่างผ้าวสิกษาผ้าเจ็บสบงจีวรสิ่งของก็ตามที่ชาวบ้านถวายมาอย่าซื้ออย่าขายนะครับ อย่าซื้ออย่าขายเด็ดขาดถ้ามันมากเกินไปแล้วก็พระที่ไม่มีใช้ที่เขาจนๆยังมีอยู่ เราไปเกื้อกูลพวกกันเองดีกว่า นี่เป็นอันว่าไม่ว่าอะไรทั้งหมดห้ามซื้อห้ามขาย ข้อที่10ภิกษุแลกเปลี่ยนสิ่งของคฤหัสถ์ ต้องนิสกีปายิตี แลกกันเวลานี้ชอบแลกพระกันนะสิ แลกพระและแลกวัตถุก็ตามมันไม่ดีทั้งหมดนะครับอย่าไปทำมันเลย เราปฏิบัติก็ปฏิบัติให้มาละเอียดจริงๆนี่ปัตตวรรคที่3ท่านบอกว่า1 บาทนอกจากบาทฐาน เรียกว่าติเลกบาทเป็นบาทเกิน อติเรกบาทนั้นภิกษุเก็บไว้ได้เพียง10 วันเป็นอย่างยิ่งถ้าล่วงเกิน10 วันไปต้องปาจิตตีข้อนี้ผมขอตัดไปเลย ถ้ามันเกินแล้วก็เอามารวมไว้เป็นของกลางไม่ต้องอีกกลับ หมดเรื่องกันไป2 ภิกษุมีบาตรร้าวยังไม่ถึง10 นิ้ว ขอบาตรใหม่จากคฤหัสถ์ที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณา ได้มาต้องบัตรนิสกีปาจิตตี ร้าวเวลานี้ถ้าใครมีบาตรร้าวก็สวยสมัยก่อนเป็นบาตรดิน สมัยนี้เป็นบาตรเหล็ก ท่านทำร้าวแล้วแตกผมหาว่าสวยมาก3 ภิกษุรับประเคนเภสัช5คือเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยแล้ว เก็บไว้ฉันได้เพียง7 วันเป็นอย่างยิ่ง ถ้าเกิน7 วันไปต้องนิสกีปยิตีนี่หมายถึงว่าอยู่คนเดียว ถ้าเรารับประเคนแล้วมีลูกศิษย์นำไปเก็บก็ไม่ถือว่าก็ถือว่าเป็นการขาดประเคนไปแล้ว เขาเอามาเมื่อไรเท่าไรแล้วก็ฉันเอามาเมื่อไรแล้วก็ฉันได้เมื่อนั้น นี่เป็นเภสัชฉันได้ไม่เลือกเวลา แต่ว่าที่ท่านพูดแบบนี้หมายความเราอยู่คนเดียวแล้วเก็บไว้เกินกว่านั้น มันเป็นการสะสมมากเกินไป ที่รายการหนึ่งเนยใสเนยข้นน้ำมัน ท่านเกรงว่าของจะเสียมากกว่าท้องจะเสียพระพุทธเจ้าสมีอนามัย ข้อที่สี่ในเมื่อฤดูร้อนยังเหลืออยู่อีก1 เดือน คือตั้งแต่แรมค่ำ1 เดือน 7เพิ่งแสวงหาผ้าอาบน้ำฝนได้ เมื่อฤดูร้อนเหลืออีกกึ่งเดือน คือตั้งแต่ขึ้นค่ำ1 เดือน 8จึงทำนุ่งได้ ถ้าแสวงหาหรือทำนุ่งให้ล้ำกำหนดนั้นเข้ามาต้องอาบัตินิสกีปาจิตตี นี่เวลานี้ไม่ต้องหาแล้วสิเพราะว่าผ้าพระสิกขาเขามีถวายไว้ เป็นอันว่าจำสิกขาบทท่านไว้ก็แล้วกัน แต่ว่าเรื่องหาเวลานี้ไม่มีเพราะว่าสิกขาบทนี้ไม่มีอาบัติสำหรับเวลานี้ เพราะอะไรก็เพราะว่า ไม่ต้องหามีแต่เขานำมาถวาย นี่สิกขาบทที่ห้าภิกษุให้จีวรกับภิกษุอื่นแล้วโกรธ ชิงเอาขึ้นมาเองก็ดี ใช้ผู้อื่นชิงมาก็ดีต้องนิสกีปาจิตตี นี่สภาวะอย่างนี้ก็มีอารมณ์ไม่เป็นพระขาดพรหมวิหารสี่ขาดจรณะ15ขาดบารมี10สภาวะความเป็นพระมันไม่มีก็ต้องขอ ก็เป็นอันว่าเราก็ไม่ใช่พระอย่าทำเลยนะครับมันเป็นจริยาที่เลว เอาสำหรับวันนี้เรื่องของพระวินัยก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลายจงรักษาพระวินัยนี้ให้เคร่งครัด นึกถึงเรื่องท่านกปิรมัจฉาไว้ให้ดี และก็นึกถึงเรื่องราว ของท่านอะไรนะ ของบรรดาภิกษุภิกษุณีสิกขมานาสมณเณรสมณเณรีไว้ให้ดี ถ้ารู้เรื่องของท่านแล้วแล้วก็จะเพิ่งทราบ ว่าเราละเมิดพระวินัยมันมีโทษเป็นประการใดไม่ใช่ว่าแสดงอาบัติตกยิ่งแสดงอาบัติก็ยิ่งตกนรกมากขึ้น สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคล สมบูรณ์ผลจงมีแด่เพื่อนบรรดาภิกษุสมณเณรทุกท่านสวัสดี